เรามาดูความชัดของ Mini Projector ตัวนี้นะครับ อ่าลองมาดูว่า จะใช้กับงาน Presentation ได้ไหมนะครับ อันนี้เปิด Windows Explorer ขึ้นมา มุมนาฬิกา นะครับ ตัวหนังสือต่างๆ ล่างซ้าย บนซ้าย ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือมันก็เลยจับโฟกัสยากนิดนึงนะครับ
Working with us. We're working with a brand new camera system that allows us to put six IMAX quality cameras inside the cockpit with the actors.
Verify cameras are on. Take cameras on. There you go.
It's amazing what we see in the cockpit.
ว่าเขาไปสั่งกะเพราหลังจากนั้นในจานเขาฮะอ่ะเปิดภาพขึ้นมาเลย
นี่กะเพรา
อันนี้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ
อันนี้กะเพรา
อันนี้เราก็ดูแบบมันถ้ากินกับหมูเนี่ยอย่างเป็นเราเราก็คงฟาดหมด
ใช่ค่ะ
อ่ะเปิดแบบที่แบบเหลือเป็นเศษหน่อยในจานคุณผู้ชมฮะหลังจากนี้ ถามว่ากะเพราหมู แต่นี่คืออะไร ร้านบอกอย่าไป
เอา เอาไส้กรอกด้วยนะครับ เอา เอาเอาที่ถูกที่สุดเลยนะครับ